ตำราโบราณใช้พระเครื่องหลวงพ่อปานวัดบางนมโค รักษาโรค ท่านเชื่อหรือไม่ สวัสดีค่ะ ท่านกำลังเข้าสู่ hongwebu ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าทุกท่านค่ะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค มีศรัทธาสร้างพระพิมพ์ทั้งหกอย่าง มีรูปสัตว์เป็นพาหนะเป็นเครื่องบูชา และสำหรับเป็นที่บูชาแก่เทพยดาและมนุษย์สำหรับรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นบางอย่าง แต่ที่พอสมควรจะหาย และที่ไม่สมควรหายก็รักษาไม่ได้ วิธีจะอาราธนารักษาไข้เจ็บดังจะแสดงต่อไปนี้ หนึ่ง แก้อสรพิษต่างๆ มีงู ตะขาบ แมงป่อง ปลาดุก แขยง สาหร่าย ปลากระเบนยอก ต่อแตนต่อย ให้อาราธนาพระใส่ในขันน้ำ ทำน้ำมนต์ เพื่อจะอาราธนาให้เอาดอกไม้ ธูป เทียน ตามแต่จะหาได้ บูชาแล้วอาราธนาดังนี้ ขอบารมีของพระพุทธเจ้ากับรูปสัตว์พาหนะเป็นเครื่องบูชา มีครุฑ ไก่ เม่น ปลาเสือ นกกระจาบ วานร ทั้งหกอย่างจงช่วยถอนพิษตามชื่อของอสรพิษที่กัด งูก็บอกว่างู ตะขาบก็บอกว่าตะขาบเป็นต้น จะหายด้วยอำนาจบารมีของพระและรูปสัตว์ที่บูชา ขออาราธนาให้หายโดยเร็วว่าสามหน แล้วเอาน้ำมนต์นั้นกินบ้าง แล้วพ่นตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าสามหน แล้วเอาพระวางที่ปากแผล จะคว่ำหรือหงายก็ตาม แต่เอาศีรษะให้ขึ้นมาตามศีรษะตน ถ้างูกัดที่ศูนย์ห้าแห่ง คือกึ่งศูนย์แข้งขาสะดือศอกแขนเหล่านี้ แก้หายน้อยตายมาก ถ้ากัดพ้นศูนย์หายมากตายน้อย วิธีแก้อสรพิษกล่าวแต่ย่อๆเท่านี้ ต่อไปจะแก้โรคไข้ต่างๆ มีอสรพิษที่กล่าวแล้วเป็นต้น จำจะต้องทดลองดูเสียก่อนให้รู้แน่ว่าจะเป็นโรคในตัว หรือจะถูกอะไรอยู่ เอาพระทำน้ำมนต์บูชาเหมือนดังที่กล่าวแล้วในเบื้องต้น และอธิษฐานดังนี้ ขออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้ากับรูปสัตว์ที่บูชา มีครุฑ ไก่ เม่น นกกระจาบ วานร ปลาเสือ ขออาราธนาแก้โรคอย่างนี้ว่าสามหน แล้วเอาน้ำมนต์กินบ้าง และพ่นตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าสองหน แล้วเอาพระอมไว้ข้างแก้ม ให้สังเกตน้ำลายดูว่ามีรสอย่างไรบ้าง ถ้าเขาบอกว่าร้อนหูและร้อนหน้าให้ทายว่าถูกน้ำมันพราย วิธีที่จะรักษาให้ทำน้ำมนต์อาราธนาถอนน้ำมันพรายว่าสามหน เอาน้ำมนต์กินบ้างอาบบ้าง แล้วเอาพระวางบนขมิ้นผง อาราธนาเหมือนทำน้ำมนต์ แล้วเอาละลายกับน้ำมนต์กินบ้างทาบ้างให้ทั่วตัว ถ้าเขาบอกว่าขึ้นหน้าสู้ๆเหมือนยันหมาก ให้ทายว่าถูกคุณผี วิธีทำน้ำมนต์ก็คล้ายกัน แต่ให้เปลี่ยนชื่อแก้คุณผีเท่านั้น ขมิ้นก็กินบ้างทาบ้างเหมือนกันกว่าจะหายยัน ถ้ามีรสขมบ้างและน้อย ให้ทายว่าถูกคุณคน ทำน้ำมนต์อาราธนาแก้คุณคนที่เขาทำมาอย่างไร อยู่ในกายหรือนอกกายให้ว่าขอบารมีของพระพุทธเจ้ากับรูปสัตว์ที่บูชา ขออาราธนาแก้ให้หลุดถอนโดยเร็ว ว่าสามหน แล้วเอาน้ำมนต์กินบ้าง อาบบ้าง แล้วอมพระดูใหม่ ถ้าขมน้อยลงไปคงจะหาย ถ้าขมมากขึ้นไปว่าโรคนี้จะทวีขึ้น จะรักษาต้องเอาเข้าตอกดอกไม้ ธูปเทียนหนักหนึ่งบาท จุดบูชาตามสมควร แล้วอาราธนาให้แก้คุณคน เหมือนดังกล่าวแล้ว ว่าสามหน เอาน้ำมนต์กินบ้าง อาบบ้าง เอาพระอมดูใหม่ ขมน้อยลงไปก็คงจะหาย ถ้าขมมากขึ้นไป ต้องขอเครื่องบูชาเขาใหม่อีกครั้งหนึ่ง บูชาพระเหมือนเดิม ทำน้ำมนต์อธิษฐานเหมือนข้างต้น แล้วเอาน้ำมนต์กินบ้าง อาบบ้าง แล้วอมพระดูใหม่ ขมน้อยลงไปก็พอจะรักษาได้ ถ้ากลับมากขึ้นไป ก็ให้บอกเลิกเขาเสีย ให้หมออื่นเขารักษา ถ้าขัดบวมด้วยคุณผีคุณคน เอาพระวางบนแป้ง อาราธนาให้ถอนคุณผีและคุณคน และสิ่งของต่างๆ แล้วเอาแป้งละลายน้ำมนต์พอกที่ขัดและบวม ถ้าอมพระมีรสหวานมากและน้อย ให้ทายว่าแรงสินบนให้นึกดู ถ้าเขาบอกว่าบนไว้ตามแต่เขาจะรับหรือไม่รับ ถ้าเขาบอกว่ารับให้จุดธูปหนึ่งดอก บอกเขาที่กลางแจ้ง กลับมาอมพระดูใหม่ ยังหวานอยู่ บอกว่ายังไม่หมดแรงสินบน ถ้าหมดหวานก็ให้รักษาต่อไปกว่าจะหาย ถ้าอมมีรสเปรี้ยวมากหรือน้อย ให้ทายว่าต้องมีเสนียดต่างๆ ให้เจ้าของไข้นึกดูว่าเสนียดสิ่งใดก็แก้สิ่งนั้นเสีย แล้วรักษาต่อไป ถ้าอมพระไม่เป็นดังที่กล่าวมา ให้ทายว่าโรคในตัว ถ้าจะแก้ให้ทำน้ำมนต์เหมือนดังกล่าว แล้วเบื้องต้น เปลี่ยนกันแต่ชื่อโรคและไข้เท่านั้น ใช้ได้หลายอย่างทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จะกินจะพ่นอาบก็ตามแต่สมควร วิธีแก้ปวดต่างๆ มีหัวดาว หัวเดือน ตะมอย ละลอกแก้ว ละลอกการ และฝีต่างๆ และโรคการทำน้ำมนต์อธิษฐานให้ละลาย และแก้พิษปวดต่างๆว่าสามหน กินบ้าง อาบบ้าง พ่นที่ศีรษะสามหน แล้วเอาพระวางที่หัวละลอก เป่าตรงพระลงไปสามหน ถ้าร้อนคงละลาย ถ้าเย็นคนแตกเหมือนแตกแล้วจะขอแป้งและขมิ้นพอกทาตามสมควรถ้าร้อนเอาพระวนที่หัวละลอกเป็นต้นว่าสามหนคงละลาย วิธีรักษาตาลม ตาแดง ตาต้อต่างๆ ให้เอาพระอมดูเหมือนกัน ถ้ามีรสยันขม หวาน เปรี้ยว ก็ให้แก้เหมือนอย่างข้างต้น แปลกกันแต่อาราธนารักษาตาเท่านั้น ว่าสามหน แล้วเอาน้ำมนต์กินบ้าง และพ่นที่ตาสามหน แล้วหลับตาเสียเอาพระวางที่ตาเป่าหนหนึ่ง ถามดูว่าเย็นถึงลูกตาหรือไม่ ถ้าเย็นรักษาได้ ถ้าหนหนึ่งไม่เย็น เป่าไปสองหน สามหน เย็นยังรักษาได้ ถ้าไม่เย็นให้นับหนึ่งไปใหม่จนถึงเจ็ดหน ถ้าเย็นรักษาได้ ถ้าไม่เย็นนับหนึ่งไปใหม่จนถึงสิบห้าหน เย็นก็ยังรักษาได้ ถ้าเย็นที่หนึ่งให้ทายว่าหนึ่งวันทุเลา ถ้าเย็นที่สองให้ทายว่าสองวันทุเลา ถ้าสิบห้าหนเย็นก็ให้ทายว่าสิบห้าวันถึงจะทุเลา ถ้าสิบห้าหนไม่เย็นบอกว่ารักษาไม่ได้ การที่จะต้องเป่าอย่างนี้นับอย่างนี้มีหลายอย่าง แขนขาหักขัดแขนขาต่อเส้นประสาทกระดูก นวดมือเท้าขัดขวางอย่างไรให้เอาพระวางที่เจ็บแล้วเป่าดู กระดูกหักเย็นถึงกระดูกรักษาได้ เส้นขาดหรือเส้นคอดเย็นถึงเส้นก็รักษาได้ ถ้าเป่าสามเป่า เจ็ดเป่า สิบห้า ไม่เย็นถึงที่เจ็บข้างในรักษาไม่ได้ เย็นผิวหน้าข้างนอกใช้ไม่ได้ ถ้าเย็นถึงข้างในรักษาได้ ให้ทำวิธีอย่างนี้ เอาพระใส่ลงในขันน้ำมนต์ใหม่ อาราธนาให้รักษาตาว่าสามหนเหมือนอย่างข้างต้น เอาน้ำมนต์กินทั้งลูบหน้าบ้าง แล้วเอาพระวางที่ตาเป่าอีกสามหน ค่อยเอาน้ำมนต์หยอดไป กว่าจะหายเย็นและร้อนแสบคันตามโรคของในตาอย่างไรอย่างไรแล้ว วันต่อไปก็ให้ทำเหมือนอย่างวันก่อน ให้ครบกำหนดตามโรคของในตา อย่างไรอย่างไรแล้ววันต่อไปก็ให้ทำเหมือนเดิม อย่างวันก่อน ให้ครบกำหนดตามที่เป่ากี่หน ให้ทำเท่านั้น แล้ววิธีรักษาแขนขาหักขัดเมื่อยและนวดเส้นต่างๆ แปลกกันแต่ชื่อประสานกระดูกและขัดแขนขาและนวดเส้นเท่านั้นเอง วิธีอาราธนาและนับก็คล้ายกันกับวิธีรักษาตา ถ้ากระดูกหักละเอียดมากก็เข้าเฝือก แต่ต้องอาราธนาบูชาพระด้วยดอกไม้ ธูปเทียน แล้วจึงเข้าเฝือก เหมือนที่เคยทำกันมา แล้วเอาพระวางบนแขนที่หัก อาราธนาให้ประสานกระดูก หรือนวดเส้นก็เหมือนกัน แปลกแต่ก็ไม่ต้องเข้าเฝือก ต่อไปนี้จะกล่าวสรรพคุณของน้ำมนต์รักษาครรภ์เป็นยาครรภ์รักษา ทำน้ำมนต์หรือบูชาหรืออาราธนาก็เหมือนกันอย่างข้างต้น แปลกกันแต่บอกชื่อน้ำมนต์รักษาครรภ์เป็นยาครรภ์รักษาว่าสามหน แล้วเอาน้ำมนต์กินบ้างอาบบ้างตามสมควร แล้วเมื่อเวลาจะคลอดบุตรให้ตั้งน้ำมนต์สี่ขัน ให้น้ำพอสมควรบูชาพระด้วยดอกไม้ธูปเทียนตามแต่จะหาได้ แล้วเอาพระใส่ลงในขันที่หนึ่ง อาราธนาว่าขอบารมีของพระพุทธเจ้ากับรูปสัตว์ที่บูชา ขอบันดาลน้ำมนต์นี้เป็นการทดลอง ถ้ากินเข้าไปกุมารจะออกภายในสามชั่วโมงนี้ ขอบันดาลให้มีลมเบ่งมากขึ้นทีเดียว ถ้ายังไม่ออกในสามชั่วโมงนี้ ขอบารมีของพระกับรูปสัตว์ที่บูชา จงดลบันดาลให้ความเจ็บปวดและลมเบ่งอันตรธานหายไปโดยเร็ว ว่าสามหน แล้วเอาพระมาใส่ที่ขันสองอาราธนาว่า ขออาราธนาบารมีของพระกับรูปสัตว์ที่บูชา จงดลบันดาลให้กุมารออกได้โดยง่ายดาย อย่าให้เป็นอันตรายสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย ว่าสามหน แล้วยกเอาพระมาใส่ขัน สามอธิษฐานว่าขอบารมีของพระและรูปสัตว์ที่บูชา จงดลบันดาลให้น้ำมนต์นี้ให้เป็นยาเลือดว่าสามหน แล้วยกเอามาใส่ในขันที่สี่ และอธิษฐานว่าขออาราธนาบารมีของพระและรูปสัตว์ที่บูชา จงดลบันดาลให้น้ำมนต์นี้ ถ้ากินเข้าไปขอให้รกออกโดยง่ายดาย ขออย่าให้เป็นอันตรายเลย ว่าสามหน แล้วเอาพระขึ้นจากน้ำมนต์ แล้วกลับมากินน้ำมนต์ขันที่หนึ่ง เข้าไปสักครู่หนึ่ง แล้วจึงถามดูว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นอย่างไร ถ้าเขาบอกว่าความเจ็บปวดหายไป ทายว่าในสามชั่วโมงนี้ยังไม่ออก ถ้าเจ็บปวดมากเมื่อไหร่ ก็ให้กินน้ำมนต์ขันที่สองอีกเล่า ถ้าเขาบอกว่าเจ็บมากขึ้นกว่าเก่าเมื่อไหร่ ให้ทายว่าจวนจะคลอดอยู่แล้ว ให้กินน้ำมนต์ขันที่สองพอสมควร แล้วตบศีรษะสามหน เอาพระวางบนศีรษะเป่าอีกสามหน ถ้าคลอดแล้วให้กินน้ำมนต์ขันที่สาม ถ้ารกออกพร้อมกับลูกขันที่สี่ก็ไม่ต้องกิน ถ้าลูกไม่ออกก็ให้กินขันที่สี่ต่อไป ว่าโดยเป็นปกติอย่างนี้ ถ้าเจ็บท้องอยู่หลายๆวัน กุมารนั้นอ่อนเพลียหรือตายก็ไม่รู้ ทำน้ำมนต์ทดลองดูบูชาแล้ว ดอกไม้ธูปเทียนในที่เงียบๆแล้ว เอาพระใส่ลงในขันน้ำ แล้วอธิษฐานว่าขออาราธนาบารมีของพระและรูปสัตว์ที่บูชา ขออาราธนาจงบันดาลน้ำมนต์ที่กินเข้าไปนี้ ถ้ากุมารยังไม่ตายกินน้ำมนต์นี้เข้าไป ขอให้มีกำลังดิ้นได้ในกึ่งชั่วโมงนี้ ถ้าตายแล้วขอให้ทรุดเลื่อนลงไปโดยเร็วในกึ่งชั่วโมงนี้ ว่าสามหน แล้วเอาพระขึ้นเสียจากน้ำมนต์ เอาน้ำมนต์กินเข้าไปตามสมควรถึงกึ่งชั่วโมงให้ถามดู ถ้าเขาบอกว่าดิ้นได้กินน้ำมนต์ขันนี้เสมอไปกว่ากุมารจะมีกำลังมาก แล้วจึงให้กินขันที่สอง ที่สาม ดังกล่าว แล้วตามกำหนด ถ้าเขาบอกว่าไม่ดิ้นทรุดถอยลงไปให้ทายว่าตายแน่กุมารนี้ แล้วทำน้ำมนต์ขันเดิมอีกคราวหนึ่ง แล้วเอาพระบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้ตามสมควร ใส่ลงในน้ำมนต์ อธิษฐานว่าขออาราธนาบารมีของพระและรูปสัตว์ที่บูชา ขออาราธนาให้บันดาลน้ำมนต์นี้ ถ้ากินเข้าไปให้กุมารนั้นให้ออกได้โดยง่ายดาย ผีปีศาจทั้งหลายที่สิงในกุมารและแม่มากน้อยเท่าใด ขอบารมีของพระและรูปสัตว์ที่บูชา จงดลบันดาลขับไล่ให้อันตรธานหายไปโดยเร็ว ว่าสามหน แล้วเอาน้ำมนต์ให้กินพอสมควร ตบศีรษะสามหน แล้วพ่นให้ทั่วตัว แล้วเอาพระวางบนศีรษะเป่าอีกสามหน ต่อไปเด็กเป็นซางและลมต่างๆ ขอน้ำมนต์และขมิ้นผง หรือกวาดซางตามสมควร ถ้าเมื่อโรคต่างๆเกิดขึ้นนอกจากที่บอกนี้แล้ว ก็ขอให้อาราธนาและอธิษฐานน้ำมนต์พ่นเป่ากิน เมื่อโรคเหล่านั้นควรหายก็หายเป็นแน่ ที่ไม่หายก็ไม่หายอยู่เองวิธีทดลองในการทำนาถึงเดือนหกหรือเดือนเจ็ดก็ตามแล้ว ยังไม่ได้หว่านข้าว ฝนตกมาคราวไร ให้รองน้ำฝนในที่แจ้ง ใส่ขันหรือหม้อก็ตาม ประมาณสักทนานกว่าๆก็พอ แล้วให้ปลูกสารเพียงตาในที่แจ้ง เป็นสองชั้น ผ้าขาวปูข้างล่างทั้งข้างบน แล้วข้าวที่เราจะปลูกให้ห่อ อย่าปนกัน แล้วเขียนชื่อข้าวไว้ทุกห่อข้าว เมื่อเขียนชื่อข้าวแล้ว วางบนสารชั้นล่าง บนผ้าขาวให้มีข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียนด้วย แล้วเอาหม้อน้ำฝนตั้งชั้นบน แล้วเอาพระใส่ไว้ในหม้อน้ำฝน จุดธูปเทียนบูชาพระ แล้วอธิษฐานอย่างนี้ ขออาราธนาบารมีของพระกับรูปสัตว์ที่บูชา จงบันดาลปีนี้ข้าวสิ่งไรดีมีผล จงให้สิ่งนั้นงอกยาวงอกแรง ถ้าข้าวสิ่งไรจะไม่ดีไม่มีผล ขออย่าให้งอกยาวงอกแรงเลย ว่าสามหน แล้วบอกว่าทำให้มีเจตนาจะทำทานการกุศลพอสมควร แล้วเอาพระขึ้นจากน้ำมนต์ แล้วเอาข้าวปลูกกี่ห่อที่ห่อไว้ใส่ในน้ำมนต์ให้หมด แล้วคนเสียสามรอบ แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน เช้าเอาดอกไม้ธูปเทียนที่ศาล แล้วเอาพานไปใส่ข้าวที่ห่อขึ้นให้หมด แล้วเอาหม้อน้ำมนต์ลงจากศาล เอาผ้าขาวที่ปูบนศาลปิดพานข้าว เอาขึ้นไว้บนเรือนตามสมควร แล้วเอาน้ำมนต์พรมไว้ทุกวันจนถึงเจ็ดวัน แล้วจึงเปิดผ้าขึ้นดู ข้าวสิ่งไรงอกยาวก็ให้ทำข้าวอย่างนั้นให้มาก ถึงหว่านข้าว แล้วทำน้ำมนต์บูชาด้วยข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน แล้วเอาพระใส่ลงในจอกน้ำ บูชาเสร็จแล้วขออาราธนาบารมีของพระว่าจนดลบันดาลน้ำมนต์นี้ป้องกันเพลี้ยมอดและสัตว์ต่างๆ ว่าสามหน แล้วเอาน้ำมนต์ยกไปทั้งพานเครื่องบูชาพระด้วย ไปพรมนาสามรอบนั้นเถิด หน้าข้าวออกรวงก็ทำเหมือนอย่างนี้ ทำทีหนึ่งพรมได้หลายเที่ยว ถ้าพรมรายอื่นก็ทำเหมือนกันดังนี้ ทำสวนไร่นาก็ใช้ได้เหมือนกัน ทำอย่างนี้เป็นสรรพคุณมาก วิธีจะไปทางไกลและทำกินสิ่งไร หรือการเจ็บไข้ต่างๆ อธิษฐาน ถ้าเย็นเป็นส่วนของดี ถ้าร้อนเป็นของชั่ว คือให้บูชาพระด้วยดอกไม้ ธูปเทียน แล้วถวายพรพระด้วยอิติปิโสและพาหุง แล้วยกมือขวาขึ้นแบไว้ตรงหน้า อธิษฐานว่าขอบารมีของพระและรูปสัตว์ที่บูชาจงดลบันดาล ไปคราวนี้จะไปดีมาดี มีลาภและความสุข ขอจงบันดาลให้เย็นในฝ่ามือ ถ้าจะไปมีภัยอันตรายต่างๆ ขอให้ร้อนในฝ่ามือ ยกมือไว้สักครู่หนึ่งก็รู้ได้ ถ้าเย็นไปได้ ถ้าร้อนก็จงอย่าไปเลย ถึงรักษาไข้เจ็บและก็ทำกินเป็นต้น ให้อธิษฐานดูเสียก่อน แล้วส่วนพระที่กล่าวทั้งหกที่กล่าวแล้วข้างต้น ที่บุคคลเอาไปกับตัว ห้ามไม่ให้กินเหล้าและลักเขา แล้วพระที่กล่าวมานั้นที่หลวงพ่อปานได้แจกแก่มนุษย์หญิงชายที่เลื่อมใสในศาสนา แล้วฝอยที่พิมพ์ในใบนี้แจกแก่ท่านทั้งหลาย ไม่ได้ขายเป็นราคามากน้อย ไม่มีเป็นอันขาด ถ้าใครทำซื้อขายฝอยและก็พระทั้งหกอย่าง ฉันไม่รับรองว่าเป็นของฉัน จะใช้ได้ตามฝอยหรือไม่ได้ก็ตาม ถ้าเป็นของฉันแท้ๆ ให้ทดลองดู คนถูกน้ำมันพรายให้อมไว้ข้างแก้มสักครู่หนึ่ง ถ้าร้อนหูและร้อนหน้า แล้วเอาพระมากำไว้ในมือสักครู่หนึ่งจนเมื่อยตลอดแขนให้แบมือออกดูเมื่อน้ำมันออกให้ดมดูและให้ติดปากแผลงูพิษและตะขาบแมงป่องนี้แหละเป็นของฉันแท้แล้วผู้ที่จะใช้ขอให้ประกอบด้วยเมตตาให้มากๆยังมีสรรพคุณอีกหลายสิบอย่างกล่าวไว้ให้แต่ย่อๆพอสมควรเท่านี้พระทั้งหกอย่างที่ฉันแจกนี้ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดได้รับไปจากฉันเอาไปทำโดยบริสุทธิ์และประกอบด้วยเมตตาต่อสัตว์มนุษย์ทั่วไปขอให้บารมีของพระและบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างเพื่อโพธิญาณขอให้บันดาลให้ท่านทั้งหลายจะทำอะไรให้ได้สำเร็จตามความปรารถนาอย่างที่ข้าพเจ้าอธิษฐานไว้เถิดอายุวันโนสุขังพลังพระกับลูกอมมีสรรพคุณเหมือนกันอย่างเดียวกันเมื่อไม่มีพระอาราธนาลูกอมก็ใช้ได้วิธีอาราธนาบูชาอย่างเดียวกันใช้ดอกไม้ธูปเทียนเหมือนกันตามแต่จะหาได้การบูชาพระกับลูกอมบูชาอย่างเดียวกันกับบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เช่นที่เคยบูชาเหมือนกันได้แจกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ สำหรับท่านที่ติดตามชมคลิปของ hongwebu เรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงพ่อปานจะทราบว่าวิธีการสร้างพระเครื่องขององค์หลวงพ่อจะปลุกเสกและอัดผงจินดามณีที่ในองค์พระซึ่งมีตัวยารักษาโรคจึงไม่แปลกที่องค์หลวงพ่อปานท่านจะให้แช่ลงในน้ำมนต์ใช้ทานซึ่งในสมัยโบราณทางการแพทย์ยังไม่มีมากเท่าสมัยนี้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะเนื้อหาตามฝอยหรือใบแนบมากับองค์พระซึ่งหลวงพ่อปานท่านแจกจ่ายให้กับญาติโยมของท่านใช้รักษาโรคพรหมเป็นสิริมงคลไร่นาพืชสวนแม้กระทั่งเสี่ยงทายในการเดินทางให้ปราศจากอันตรายค่ะขอขอบพระคุณนะคะเนื้อหาแล้วก็ภาพจากหนังสือเก่าๆปีสามสามจากแอปต่างๆจากภาพ เอ ไอ และที่ลืมเสียไม่ได้ก็คือขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะคะและเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องดีๆของเราโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะหากผิดพลาดประการใดนะคะขออภัยมาณที่นี้สวัสดีค่ะ